ทำความรู้จักแวกเนอร์ ทหารรับจ้างสุดโหด หลังลือร่วมรบชายแดนไทยเขมร เมื่อมีข่าวลือว่า กลุ่มทหารรับจ้างแวกเนอร์ เคลื่อนไหวร่วมกับทหารกัมพูชาทำให้หลายคนสนใจว่ากลุ่มนี้คือใคร แวกเนอร์กรุ๊ปก่อตั้งโดยเยฟเกนี พลิโกซิน อดีตเชฟของปูตินในปี 2014 มีชื่อเสียงจากการเป็นองค์กรทหารรับจ้างเอกชนที่ปฏิบัติการทั่วโลก ทั้งในยูเครน ซีเรีย และแอฟริกา พวกเขามีบทบาทสำคัญในการสู้รบที่ดุเดือดที่สุดในสงครามยูเครน เช่น การยึดเมืองบักมุด นอกจากนี้ยังเข้าไปมีอิทธิพลในหลายประเทศในแอฟริกา แลกเปลี่ยนบริการด้านความมั่นคงกับการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติ แวกเนอร์ขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้ายและยุทธวิธีที่ไร้ความปราณี องค์กรสิทธิมนุษยชนหลายแห่งได้กล่าวหาว่ากลุ่มนี้มีส่วนรับผิดชอบต่ออาชญากรรมสงคราม และการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง